สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามพลาด ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาฟันธงตัวเลขสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ เรามาดูว่าเลขสามชุดนะครับที่เราจะฟันธงงวดวันที่สองพฤษภานะครับ จะเป็นเลขตัวไหนบ้าง สูตรนี้นะครับ มีความแม่นยำมากนะครับ คิดได้งวดละสามชุดแบบนี้ แล้วก็ถูกมาโดยตลอดนะครับ แปดศูนย์ก็ถูก ห้าห้าก็ถูก เจ็ดสามก็ถูก เลขเบิ้ลเก้าเก้าก็ถูก งวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเจ็ดหนึ่ง ทีนี้วันที่สองพฤษภาคมนะครับ เลขที่เราฟันธงให้นะครับ จะเป็นหลักหน่วยนะครับ ที่เราเลือกเอาไว้ก็คือเลขเจ็ด เลขเก้า และก็เลขหนึ่งนั่นเอง นะครับ เลขเจ็ด เลขเก้า เลขหนึ่งนะครับ เวลาเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สักใบหนึ่งนะครับ ให้เลือกไว้นะครับ ตัวที่เป็นเลขหลักหน่วยที่เป็นเจ็ดเก้าหนึ่ง มีโอกาสถูกรางวัลสูงมาก นะครับ ทีนี้สูตรตัวนี้นะครับ เวลาจับคู่กันนะครับ หลักสิบจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า หลักสิบตัวเดียวคิดกันยังไง แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งคิดกันยังไง นะครับ ใครชอบคิด ใครชอบคำนวณนะครับ ลองฝึกคิดไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้มั่นใจเวลาเราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วันที่ สองพฤษภาคม นะครับ ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ย้อนให้ดูสัก สองสาม งวด นะครับ ให้พอดูแล้วก็เข้าใจแล้วก็เดี๋ยวจะฟันธงวันที่สองให้เลยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง ใครที่ดูเป็นประจำนะครับ คงพอจำได้นะครับ วิธีการตั้งตัวเลข ให้เรานำปีพศมาตั้งทำหลักสิบ หลักหน่วยนะครับ ตั้งเหมือนกันนะครับ ปีพศห้าหกหกนั่นเอง นะครับ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับ ให้ดูตรงนี้ ฟังหลักสิบนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่หลักหมื่น กับหลักพันนะครับ ตรงนี้รวมแต้มกัน นี่คือจุดแรก จุดต่อไปไปดูหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า ลืมบอกไปนะครับ เวลาเราจะคำนวณทุกครั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับ ต้องเรียงให้ถูกต้อง เลขท้ายเช่นกันนะครับ เรียงให้ถูกต้อง บางเว็บไซต์นะครับ ผมจะบอกเอาไว้นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า คือตรวจรางวัลก็ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับ อันนี้ผมเรียงให้ถูกต้องทุกหลักนะครับ หลักหน่วยนะครับ ให้เราวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ นี่คือจุดแรกจุดต่อไปไปดูหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง วิธีการตั้งตัวเลขนะครับผมจะทำให้ดูช้าๆนะครับจะได้เข้าใจนะครับสองบวกห้าได้เจ็ดให้เรามาตั้งตรงนี้ เลขศูนย์มาตั้งได้เลย นะครับ ศูนย์บวกสามได้สามมาตั้งตัวนี้ เลขสี่มาตั้งได้เลย แบบนี้ วิธีการบวกเลขนะครับให้ทุกคนบวกลงมานะครับเจ็ดบวกห้าได้สิบสอง ศูนย์บวกหกจะได้หก สองบวกหกจะได้แปดบวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้ก่อนแล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็นเก้า เป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองแบบนี้ นี่คือหลักสิบ หลักหน่วยสามบวกห้าได้แปด สี่บวกหกได้สิบคือศูนย์ แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดเป็นเก้า เป็นศูนย์ เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามแบบนี้ นะครับ หลักสิบจะมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวนะครับทีนี้ถ้าเราจับคู่กันเนี่ย จะได้สามสิบคู่จับยังไงก็ได้สามสิบคู่ ทีนี้เลขสามสิบคู่ถ้าเกิดเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ วิธีการตัดนะครับเราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่ ให้เราไปตัดที่หลัก หน่วย นะครับตัดออกไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่ ผมจะใช้ปากกาสีน้ำเงินนะครับวิธีตัดนะครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบรางวัลที่หนึ่งอาจจะดูสับสนหน่อยนะครับเพราะว่าหวยไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆ นะครับสองตัวล่างนี้หนึ่งในร้อยนะครับที่เราถูกได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับไปดูหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านั่นเอง สามจุดนี้สำคัญนะครับจะเป็นตัวตัด สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกศูนย์ก็จะได้เก้าให้เรานำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ แล้วเราก็บวกคู่เข้ามัน เก้าบวกหกได้สิบห้าก็คือเลขห้า เมื่อได้เลขห้าแล้วนะครับให้ทุกคนมองมาที่ หลักหน่วยนะครับ หกตัวนี้นะครับตัวไหนบ้างที่มันเป็นเลขคี่เหมือนเลขห้าให้ทุกคนวงไว้ แบบนี้ เห็นไหมครับเราตัดออกไปครึ่งหนึ่งก็จะเหลือครึ่งหนึ่งก็จะได้สิบห้าคู่ นะครับสิบห้าคู่ใครสามารถไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ ก็จะดีนะครับ ก็จะดีนะครับสิบห้าคู่มีความเสี่ยงน้อยลงนะครับ แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่สามชุดได้ อย่างที่ผมได้บอกเอาไว้เมื่อตอน ต้นคลิปนะครับว่าเลขจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นเอง จุดนี้นะครับที่ว่างในตำแหน่งหลักสิบบวกกันได้แปด ตัวนี้เป็นตัวตัดสินนะครับตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดนะครับ แปดบวกหกได้สิบสี่ก็คือสี่ สี่ตัวแทนเป็นเลขเก้า ใครที่ดูทุกงวดทุกคลิปนะครับคงจะพอเข้าใจคำว่าตัวแทนนะครับ ผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับสี่บวกห้าจะได้เก้า เก้าบวกห้าจะได้สิบสี่นะครับ ผลบวกของห้าเราเรียกว่าตัวแทนเลข วิธีการเลือกตัวเลขนะครับ เราก็นำตัวนี้มากระทบตัวนี้เลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดเราฟันธงไปที่ หลักสิบ นำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นชุดแรกนะครับเก้า เก้า ตัวนี้ ชุดที่สองนะครับจะเป็นเก้า หนึ่ง แล้วชุดสุดท้ายจะเป็นเก้า สามนะครับ เลขจะได้งวดละสามชุดแบบนี้ทุกงวด ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสิบหกมีนานะครับออกวันที่ หนึ่งเมษายนนะครับออกมาเก้า เก้า นะครับออกมาเก้า เก้า แบบนี้เราตัดเลขถูกต้อง ตัดเลขถูกต้อง นะครับงวดถัดไปเช่นกันนะครับเราเราจะคิดอีก เราก็ไปจดข้อมูลเรียงตามลำดับให้ถูกต้องเหมือนที่ผมได้แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเราก็นำปีพศมาตั้ง แบบนี้ จุดก็ใช้จุดเดิมนะครับหลักหมื่นหลักพันบวกกัน แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า ฟังหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ ตรงนี้บวกกันนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง เราก็แค่นำตัวเลขที่เราวงเอาไว้นะครับบวกกันแล้วมาวางตัวนี้ บวกได้สิบห้านำมาวางตัวนี้ตัวนี้เลขหนึ่งก็มาวางได้เลยนะครับแปดบวกศูนย์ได้เจ็ดนำมาวาง เลขศูนย์ก็มาวางได้เลย แล้วก็บวกลงมานะครับได้สิบคือศูนย์ได้เจ็ด บวกกันได้เจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งนะครับครบห้าตัวเราก็หยุด เจ็ดบวกห้า สิบสอง ศูนย์บวกหกได้หก สองบวกหกจะได้แปด แปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามครบหกตัวก็หยุดแค่นั้นเอง นะครับเวลาจับคู่กันก็จะได้สามสิบคู่ทุกงวดทุกครั้งไปแบบนี้ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก็คือสิบห้าคู่ นะครับเราก็วงไปที่หลักหมื่นตำแหน่งเดิมนะครับหลักหมื่น หลักสิบ รางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านั่นเองสามจุดนี้รวมแต้มกันได้เลย แปดบวกศูนย์บวกหนึ่งจะได้เก้านำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ นะครับแล้วเราก็บวกคู่ของมัน เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าก็คือห้านั่นเองนะครับหลังจากได้เลขห้านะครับทุกคนก็มองมาที่ หลักหน่วยนะครับ เรามองมาที่หลักหน่วยเราดูว่าตัวไหนที่เป็นเลขคี่เหมือนเลขห้าตัวนั้นแหละเราเลือกออกมาจะเป็นตัวเด่น ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับเลขคู่ก็จะมีสามตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือก สิบห้าคู่ เราจะตัดให้เหลือแค่สามชุดเท่านั้นนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับบวกกันได้เลขหก นำมาวาง นะครับ ไม่ต้องไปเอาที่ไหนนะครับแถวนี้แหละครับเดี๋ยวจะบอกให้นะครับใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตัวนี้เดี๋ยวบอกให้ว่า มีที่ไปที่มายังไง บวกกันนะครับหกบวกหกได้สิบสอง สองตัวแทนเจ็ดคงพอเข้าใจนะครับผลบวกของห้านั่นเอง นะครับ เลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ ก็คือตัวนั้นแหละจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนะครับ นำไปจับคู่หลักหน่วยที่เราเลือกไว้ก็จะเป็นเจ็ดเก้าชุดแรก เจ็ดเก้าจะเป็นเลขอั้นอั้นทุกงวดเลยนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็เจ็ดสามนะครับ เวลาคำนวณเสร็จนะครับเราพยายามไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับใกล้ๆจะหายากมากนะครับผม เราคิดจากหนึ่งเมษาก็ไปออกวันที่ สิบหกเมษาออกมาเจ็ดหนึ่งนั่นเอง เจ็ดหนึ่งแบบนี้ถูกต้อง บางคนก็ตั้งคำถามว่าถูกทุกงวดไหมครับ อันนี้ผมตอบได้เลยนะครับไม่ใช่แน่ๆนะครับ ร้อยงวดถูกทั้งร้อยงวดไม่มีที่ไหนทำได้นะครับ มีถูกก็ต้องมีผิดเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่สูตรนี้กำลังถูกนะครับเราต้องรีบตักตวงนะครับน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ มันเป็นจังหวะทางเดินของตัวเลขนะครับมีความมั่นใจว่าวันที่สองพฤษภานะครับสูตรนี้จะถูกต่อเนื่องได้ นะครับออกมาเจ็ดหนึ่งแบบนี้ ทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับที่ผมทำให้ดูนะครับทุกคนนะคิดเองได้อยู่แล้วนะครับทำตามที่ผมแนะนำนี่แหละปีพศก็ตั้งได้ทุกคนอยู่แล้ว นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับไม่รู้นะครับและไม่มีใครรู้ด้วย นะครับผม ทุกตำแหน่งนะครับเรารู้วิธีคิดหมดแล้วนะครับทุกจุดเลย เหลือจุดเดียวที่เราไม่รู้นะครับคือจุดนี้ นี่แหละจุดสำคัญนะครับตัดตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นนะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ อยากคิดเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ทักมาหาผมได้ เบอร์นี้ศูนย์ แปด สองนะครับ เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับเบอร์นี้แหละ นะครับเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ ทักมาได้เลยนะครับหรือใครอยากจะพูดคุยกันนะครับโทรมาได้เหมือนกันนะครับ โทรศัพท์ของเรานี่แหละครับโทรมาได้เลยนะครับกดเบอร์นี้แหละ ผมจะจัดส่งสูตรไปให้ นะครับทักมาว่าอยากได้สูตรไปคิดเองอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับตัวนี้จะไปด้วยเลยนะครับวิธีคิด ตัวไหนบวกกันมาวางนะครับเลขจะได้สามชุด นะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ พร้อมกับช่วยสรุปตัวเลขนะครับให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดนะครับเราดูแลกันด้วยนะครับ ดูแลกันด้วยให้คำแนะนำนะครับ เราคิดค่าดูแลงวดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่เราดูแลเริ่มต้นจากหนึ่งปีนะครับหนึ่งปียี่สิบสี่งวดนะครับเราดูแลให้ทุกคนนะครับ ได้ฝึกคิดฝึกคำนวณเป็นนะครับแล้วก็ช่วยสรุปตัวเลขทุกงวดไปนะครับเราส่งให้จำกัดนะครับอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาติดต่อตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้แหละ นะครับส่งให้เลยนะครับส่งแบบด่วนนะครับผมส่งทางไลน์นี่แหละ เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่สองพฤษภาคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับปีพศมาตั้งได้เลยนะครับแบบนี้ นี่คือเลขที่ออกไปงวดที่ผ่านมานะครับผม ปีพศตั้งนะครับจุดใช้จุดเดิมนะครับ ใครที่จดเอาไว้คงพอจำได้นะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองนะครับเรียงแบบนี้ให้ถูกต้อง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้านะครับ หลักแสนบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง แปดบวกสี่ สิบสองก็มาวาง ศูนย์มาวางนะครับ เก้าบวกหก สิบห้ามาวาง ตรงนี้เลขหนึ่งมาวาง บวกลงมานะครับได้เท่ากับเลขเจ็ดบวกลงมาได้เท่ากับเลขหก เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามนะครับก็คือสาม สามเป็นสี่ เป็นห้า เป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนี่คือหลักสิบวันที่สองพฤษภาคมนะครับ ศูนย์ เจ็ด แล้วก็เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนี่คือหลักหน่วย จับคู่กันได้สามสิบคู่นะครับได้สามสิบคู่ สามสิบคู่เราจะตัดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับก็คือสิบห้าคู่ เราก็ใช้หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านะครับสามจุดนี้รวมแต้มกันได้เลยนะครับแปดบวกศูนย์บวกเจ็ดนะครับ แปด ศูนย์ เจ็ดบวกกันได้สิบห้านำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ เราบวกกันก็จะได้เท่ากับเลขสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้น วันที่สองพฤษภาคมนะครับตามสูตรแล้วนะครับหลักหน่วยนะครับน่าจะเป็นเลขคี่นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นเลขคี่นั่นเอง ที่จริงเลขคี่มีห้าตัวนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับแต่เราเลือกตัวที่มากับสูตรนะครับ ก็คือเลขเจ็ด เลขเก้า เลขหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเลขก็น่าจะมากับสูตรนี้แหละก็มีแค่สามตัวคือเจ็ด เก้า หนึ่ง เวลาจับคู่ก็จะได้สิบห้าคู่ สิบห้าคู่บางคนจับคู่ไม่เป็นนะครับผมจับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแบบนี้ นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้จะเป็นหลักสิบนะครับ หลักหน่วยที่เราเลือกคือหนึ่ง เจ็ด เก้าเนี่ยถ้าจับคู่เป็นเป็นแบบนี้สิบห้าคู่ ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สิบห้าคู่ นะครับวันที่ สองนะครับพฤษภาคม ก็คืองวดหน้านี้เองนะครับ เลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่ ลองพิจารณาดูนะครับชอบตัวไหนก็ลองไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับ แต่ทีนี้เลขจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นนะครับภายในนี้นะจะมีแค่สามชุดเท่านั้น เราต้องรู้จุดนี้ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเท่านั้นนะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับผมส่งไปให้ ทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับคิดง่ายทำง่ายงวดถัดไปทำเองได้เลยนะครับพร้อมกับจุดนี้ไปด้วย ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือจะโทรก็ได้ถ้าอยากพูดคุยกันนะครับทักเข้ามา ภายในเลขกลุ่มนี้จะมีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมานะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับเราดูแลนะครับให้คำแนะนำให้คำปรึกษาช่วยสรุปตัวเลขไปซื้อล็อตเตอรี่กันนะครับ เริ่มต้นที่หนึ่งปี นะครับดูแลกันนะครับ ค่าดูแลกันงวดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับติดต่อหาเราได้นะครับถ้าสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ชอบคิด ชอบคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ